สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ภารกิจเริ่มแล้ว กำลังจะเตรียมทำเป็นร่มเด้อนี่ มาพี่โซดาก็มาแล้วเด้อพุ่นนะ ครับ มื้อรุ่นก็ได้พ่อ บ่ยาก
จั่งใดมันก็มีใส่อยู่
แม่น เอาที่นั่นก่อน นี่ตอนนี้พ่อกำลังจะทำร่มเด้อ
เอ้ย ดึกไปนำกันไหม
เพราะว่าเสาต้นแรกก็อยู่ตรงนี้แหละ ซุ้มแรกเรานี่ เพราะว่าจะได้มีร่มเวลาทำงาน เพราะว่าแดดแรงพอสมควรอยู่ นี่ตอนนี้กำลังเตรียมทำร่ม ตอนเวลาเฮ็ดงานยามมื้อเว็นจั่งสิบ่ฮ้อน นี่ นั่นพี่โซดาก็ขึ้นมัดแล้วเด้อ ตรงนี้ก็มัดต้นไม้ทำเป็นร่มเรา นี่ด้านล่างก็จะมีร่มสำหรับทำงานจะได้บ่ร้อนเด้อ ทีมช่างพ่อก็มาแล้ว นี่ซุ้มหลังแรกเราจะตั้งอยู่ตรงนี้เด้อ ตรงที่พ่อยืนอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม พี่เพชรปักหลักไว้ให้อยู่สองหลัก นี่
ไปทั้งหมดเลย ดึงอ้อมมันขาดสายไฟตัวนี้
นี่ก็จะอยู่แนวสวนที่พี่เพชรจัดไว้ เดี๋ยวจะจัดใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ากลางวันแดดอีหลี นี่ ตอนนี้พี่เพชรยืนอยู่ตรงสวนเด้อ นี่ดอกไม้ก็ออกดอก เกือบจะเต็มต้นแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ <coughs> หาตำแหน่งหาร่ม เพราะว่าเสาพ่อเพิ่นซื้อมาไว้แล้ว รอเสาต้นแรกเราลงก่อน
หมอโยนมันไป
ตอนแรกไม่ครับ หลวงปู่มา
บ่เอาเชือก เอายางรัดเลย สองนี่เนี่ย สอง เดี๋ยวตะปูว่า ยางรัด
นี่พอกางร่มแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เด้อ จะได้ไม่ร้อนมากเวลาทำงาน จะได้พอมีร่ม ซอยได้อยู่ ใช้ได้หลายเติบอยู่
เดี๋ยวผมเครื่องผ่านมาตรงโพสต์ตัวนั้นก่อน
โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆ เรา เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย